สวัสดีครับ สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ ช่างเก่งนะฮะ กับ Toyota Camry acv สี่สิบ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ถอดยกเครื่องลงมา ดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็คือเครื่องยนต์กำลังตกนะฮะ เครื่องยนต์เอ่อเครื่องยนต์ เดินไม่ลิ่ง เดินไม่เรียบ เดินไม่ครบสูบนะครับ ก็คือสามสูบกว่าๆนะฮะกำลังอัดตก ก็คือ อ รถคันนี้ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกประวัติติดแก๊สมานะฮะ แล้วก็เลิกใช้แก๊ส เคยเปิดฝามาแล้วนะครับ น้ำดันอันนี้เป็นรอยกระดาษทรายนะนี่ เป็นรอยกระดาษทรายนะครับ อันนี้เปิดมาก็เป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ ก็มีการขัดถูหน้านี้นะครับ หน้าเสื้อ เอ่อแต่แบบถูแบบ เอาเขาเหมือนกับว่าถูขัดเอาแค่เศษสกปรกออกเพราะว่าพวกนี้ยังไม่โดนเลยนะนี่ ยังไม่มีรอยกระดาษทรายอะไรมากนะ มีช่วงหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นการถูแบบหน้าเสื้อเต็มหน้ามันจะไม่เป็นรอยแบบนี้นะ อันนี้มันแค่ ปัดปัดเช็ดเช็ดถูถู แล้วก็ อาการมันก็จะเป็นอย่างนี้ คันนี้ผมทักลูกค้าแรกๆเลยว่า ท่อมันจะเบ่งผิดปกตินะครับ ท่อน้ำนะ มันจะเบ่งแข็งนะครับ ปกติเอ่อเวลามันระบายความร้อนอ่ะ มันจะนิ่ม แต่อันนี้จับเนี่ยมันจะบีบแข็งเลยทั้งๆที่ว่า ท่อน้ำเขาก็ไม่ได้แข็งนะครับ ท่อน้ำอ่อน อ่ามีกำลังอัด สะสมนะครับ ภายในแล้วก็ ในเสื้อสูบนี่ก็จะมีตัวนี้พวกเนี้ย อ่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนสภาพนะครับ ถ้ามีกำลังอัดรั่วไหลเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยรอยมันก็จะมีตามแนวแนวนี้ครับ ถ้าที่ถ้ามองกับฝาสูบก็จะเห็นนะตัวนี้ นี่ครับแถวๆนี้นะ แล้วก็ เอ่อมันก็จะมีบางที่ก็จะเริ่มข้ามแล้วนะครับ เนี่ย จะเริ่มข้ามหากันแล้วนะ อันนี้หน้านี้ก็ปาดมาแล้วนะครับ ปาดมา ประเก็นก็หนานะครับ ประเก็นหนา ประเก็นอย่างหนา อ่า ของเดิมๆนี่จะบางมากเลยนะครับ ของเดิมๆจะบางนะครับ อันนี้ก็จะมีผลในเรื่องกำลังอัดนะ ประเก็น ก็คือ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าฝาเขาปาดมาแค่ไหน แต่ตัวนี้ก็เป็นเขม่าจากการเผาไหม้นะครับ สะสมเป็นเวลานานนะ นะครับ เริ่มร่อนเริ่มอะไรแล้ว ก็น้ำมันเครื่องมันมีผลมากเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ย ตัว เชื้อเพลิงก็ส่วนหนึ่งนะครับ เชื้อเพลิงก็เป็น โซฮอล์เนาะ พวกก๊าซโซฮอล์ก็จะเป็นมีพวกเอทานอลพวกอะไรพวกนี้ นี่ มันก็เป็นก้อนแข็งนะครับ ลูกสูบ ลูกสูบนี่ ขยับอย่างนี้เล่นได้นะ นี่ ถ้าโยกแรงๆจะได้ยินเสียงเลยนะ เนี่ยครับ แล้วก็บิดเล่นงี้ได้ด้วย นี่ นะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้ เออ <laughs> เนี่ย นะครับ ก็เป็นทุกสูบครับ เหมือนกัน อ่า ทั้งๆที่ว่าลายกระบอกสูบมีนะ แต่ตรงนี้ มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ที่รูปแล้ว นี่ เป็นขอบลงไปเลยนะ แต่ไม่เยอะนะครับ เนี่ยตัวนี้เยอะนะ ตรงนี้เยอะเนี่ย ที่เป็นขาวๆเนี่ย ตรงนี้จะเยอะ นี่ แล้วตรงนี้จะเรียบ เนี่ย ถ้าเรารูปแบบนี้ คือรู้เลยว่า เอาง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมือหรอก เนี่ย ถ้ารูปตรงนี้ ตรงนี้ติดขอบเลยนะครับ แต่ลูกคือว่ากระบอกสูบมันไม่กลมแล้ว วิธีก็คือไม่ขยายไซส์ก็ตีปอกเปลี่ยนลูกเดิมนะครับ เปลี่ยนลูก standard ของใหม่นะครับ นี่ครับ มีแต่ มีแต่เขม่าอ่ะ นะ ดูในหัวลูกสูบเนี่ย เนี่ย ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย นะครับ สูบหนึ่ง เอ่อ ดูที่ การเผาไหม้นะ ที่ เอ่อ ท่อไอเสียนะ นี่ครับ ดูการเผาไหม้ที่ท่อไอเสียนะ แล้วมันเริ่มจะมีน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ เอ่อ แล้วก็การเผาไหม้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ นี่สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่ นี่ สูบสองกับสูบสี่นี่ดำปีเลยนะครับ ส่วนผสมหนานะ แล้วก็ประเก็นรั่วนะ เห็นไหม ประเก็นท่อไอเสียแลบนะครับ แลบออก ตัวประเก็นก็ อยู่ไหน นี่ เว็บ คือความเสียหายมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ นี่ครับ เห็นไหม ด้วยอายุของตัวรถนะครับ แล้วก็เคยน้ำ เคยฮีทมาก่อนนะครับ แล้วปาดฝามาแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าปาดมากน้อยแค่ไหน มันต้องใช้เครื่องมือวัดก่อนนะครับ แล้วก็สูบหนึ่ง ดินได้เหมือนกันนะ สูบหนึ่งเนี่ย กระดกเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ก๊อกแก๊ก ตัวนี้ก็มีมีผลกับ จากแหวนลูกสูบด้วยนะ คือแหวนห่างครับ อันนี้น้ำมันเครื่องมันขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยครับ น้ำมันเครื่องมันขึ้น เกิดการเผาไหม้นะครับ เป็นตะกอนนะครับ เป็นผงนี่ นี่หนาๆเลยครับ นี่หนามาก นี่ครับ ก็ รถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ ดูนี่ครับ นี่ ก็ถ้ารถรักษาดีๆ ดูแลดีๆ ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเลย <laughs> นะครับ นี่ ลูกสูบดิ้นได้นะครับ น่าจะข้างในในร่องแหวนนี้ก็น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวจะถอด ท่อนล่างออกมาออกมาให้ดูนะครับว่าลูกสูบร่องแหวนนี่เป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ เป็นกองเลยครับ ปกติ เอ่อ ส่วนมากก็จะเจอประเภท น้ำมันเครื่องนะ พวกน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันเครื่อง ก็ส่วนน้ำมันเบนซินก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าใช้กันประจำ ถ้าเอากล้องส่องนี้คือเห็นเป็นผงเป็นอย่างเงี้ยเต็มหัวลูกสูบเลยนะเนี่ย อันนี้เกิดจากน้ำมันเครื่องเล็ดลอดผ่านแหวนขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกซีลวาล์วนะครับ เช้าๆสตาร์ทเนี่ยอาจจะมีควันขาวแต่บางทีแล้วถ้าเราไม่ได้สังเกต ถ้าเราไม่เบิ้ลเครื่องนะครับ มันจะไม่ออก อ่า ผมไปดูปลายท่อนะครับ ปลายท่อดำเลยนะ ปลายท่อเสียรถคันนี้ นี่สูบนี้จะแฉะนะครับนี่ อ่า ผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็ปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับ ตอนยกฝาสูบนี่ก็คือตามสภาพนี้เลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวถอดลูกสูบมาดูด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ความเสียหาย แล้วก็รถคันนี้นี่พวกตาน้ำนี่เริ่มเริ่มซึมออกมาแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่น้ำนี่หว่า อ๋อ อันนี้น้ำมันเครื่อง ตาน้ำมันเครื่อง อันนี้ช่องนี้เป็นน้ำมันเครื่อง ใช่เปล่า เออ น้ำมันเครื่อง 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 มีน้ำวิ่งอยู่ในนี้นะครับ แล้วมีพลาสติกกันเสียงด้วย นี่ครับ มีพลาสติกล็อกไว้เนี่ย เยอะแยะเลยพลาสติก นี่ครับ เป็นดุ้นเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ หยอดเอาไว้ อ่า รางโซ่ รางโซ่กรอบแตก นี่ ถอดออกมาก็แยกชิ้นเลย นะครับ นี่ อันนี้ก็แตกนะครับ กรอบ อันนี้แตกตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ ไม่ได้แตกกับผมนะ <laughs> ครับ โอ้ มันจะซูมไปถึงไหนวะ อืม เนี่ย ถ้ามันไม่แตกนะครับ มันจะไม่หลุดเลย เอ่อ มันจะมีตัวล็อก นี่นี่ขอบ ขอบที่มันล็อกอยู่เนี่ย นี่ เนี่ย อันนี้มันหายไปนะครับ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ เนี่ย ขอบนี้มันหายแล้วก็หน้า ก่อนแล้วครับ มันเป็นหลุมเป็นบ่อมาแล้ว อันนี้มันสะท้อนน้ำมันมองยาก นี่ครับ เป็นร่องหมดเลยนะ มันเริ่มกรอบแล้วนะ เนี่ยแตก ตัวนี้ก็แตก อันนี้ก็เป็นตัวดันโซ่ของตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นร่องลึกแล้วก็เป๋ด้วยนะครับ กินเป๋ด้วย อันนี้ก็คือความเสียหายเบื้องต้นนะครับ ซึ่งผมจะชั่งน้ำหนักดูว่า ถ้าลูกค้า ทุนหนานะครับ ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยทีเดียวเชียว <laughs> แต่มันซ่อมได้นะครับ แต่การซ่อมมันก็ อย่างสมมติว่า สามหมื่นกว่าบาท นะครับ ซื้อเครื่องใหม่ได้ ได้เครื่องเกียร์เลยนะ เพิ่มตังค์อีกหน่อยนะครับ เกียร์คันนี้ก็เริ่มกระตุกแล้วนะครับ ก็คือคันนี้อาการก็หลายอย่างนะครับ หลายอย่างแต่ทำถามว่าถ้างบประมาณน้อย นะครับ งบประมาณน้อยอยากจะทำให้มันใช้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจะใช้ได้อีกกี่ปีนะครับ นะฮะซึ่งเวลาเราซื้ออะไร อันนี้ยังไม่เห็นข้างล่างเลยนะครับว่าเพลา balance ดีหรือเปล่านะครับ ทำฝาสูบ มันก็ต้องมีหลายตังค์อยู่แล้วครับทำฝาสูบทำวาล์วใหม่อะไรใหม่ เพราะว่า รถถ้าเคยติดก๊าซมานี่วาล์วไอเสียบ่าวาล์วนี้จะมีปัญหามากนะครับ ฝั่งวาล์วไอดีจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าจะมีไอระบายของน้ำมันเครื่องเนี่ย มาเลี้ยงบ่าวาล์วด้วยนะครับ มันจะมาสะสมในท่อร่วมไอดีนั่นนะ พวกไอน้ำมันเครื่องน้ำมันไอระบายน้ำมันเครื่องเบนซินกับดีเซลจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับกำลังอัด เบนซินจะน้อยนะครับ กำลังอัดดีเซลจะเยอะมากครับที่น้ำมันดีเซลเนี่ย น้ำมันเครื่องของเครื่องดีเซลเนี่ยทำไมมันถึงดำง่ายครับเพราะว่า เครื่องยนต์ดีเซลนี่เป็นเครื่อง เขาเรียกอะไรจุดระเบิด ด้วยกำลังอัดของอากาศนะครับต้องใช้กำลังอัดอากาศเยอะมาก นะครับในการบีบอัด อากาศ ให้ร้อนอุณหภูมิสูงแล้วก็ฉีดน้ำมันดีเซลให้เกิดการเผาไหม้นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับแต่เครื่องยนต์เบนซินเนี่ย ซีซีน้อย นะครับลูกสูบเล็กนะฮะแล้วก็ห้องเผาไหม้อาจจะคนละแบบนะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินก็ต้องการจุดระเบิดเนี่ยก็ต้องใช้หัวเทียนนะครับ ใช้คอยจุดระเบิดนะฮะใช้ประกายไฟแรงสูงนะครับจุดระเบิดนะเหมือนเราใช้ ปืนยิงเตาแก๊สนะ ยิงจุดไฟเตาแก๊สนะคล้ายๆงั้นให้เกิดประกายไฟเกิดมีกำลังนะ น้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโซฮอล์เนาะเป็นเอทานอล อะไรเนี่ยแหละ มันจะไม่ค่อยดำนะครับเบนซิน แต่เครื่องดีเซลเนี่ย มันเป็นน้ำมันอีกประเภทหนึ่งนะครับ น้ำมันจะดำง่าย กำลังอัดเนี่ยจะลอดลงแหวนง่ายมากเลย นะครับ เปลี่ยนถ่ายไปแป๊บเดียวก็จะดำแล้ว นะครับ แค่อาทิตย์เดียวก็ดำ ขนาดรถใหม่ๆป้ายแดงมาออกมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้ำมันเครื่องเริ่มดำแล้วนะ มันเป็นธรรมชาติของเครื่องดีเซลนะครับ แต่เครื่องเบนซิน เวลามันหมดสภาพก็คืออาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำตาลไหม้อะหรือว่า สีแบบออกน้ำน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เวลาเราเปิดมาเนี่ยเบนซินจะค่อนข้างจะสะอาดกว่านะครับ สะอาดกว่าดีเซล ถ้าเบนซินคันไหนสกปรกเป็นขี้เนี่ยเป็นขี้โคลนแบบเนี้ยติดตามชิ้นส่วนเนี่ยแสดงว่าคันนั้นนี่ไม่ได้ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ หรือว่า ใช้พวกอะไรนะหัวเชื้อน้ำมันเครื่องเยอะอะไรประมาณนี้ครับ มันจะเกาะเป็นขี้โคลนเป็น ตะกันแบบเกาะตามร่องเป็นขี้โคลนเลยนะ นะครับ มันจะเคลือบเฉพาะไอ้ตรงที่มันส่วนที่มันเคลื่อนไหวตรงนั้นสะอาด แต่ตรงไหน ไม่มีการเสียดสีเนี่ย ตรงนั้นจะมีแต่ขี้โคลนเกาะนะครับ คล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้แต่เป็นของเหลวนะ เนี่ยคล้ายๆแบบนี้แต่เป็นของเหลว เป็นขี้โคลนเนี่ยเนี่ยถ้าเอาน้ำมาละลายนี่ก็จะเป็นขี้โคลนเหลวๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือกำลังอัดเนี่ย แหวนลูกสูบเนี่ยมันขึ้นมานะครับ มันขึ้นมามันเป็นบางส่วนนะครับ ก็เกิดจากสภาพการใช้งานนะครับ ตามอายุของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าดูแลดีๆมากๆเนี่ยเขาก็ใช้ใช้กันเป็นล้านโลนะ แบบแท็กซี่อ่ะ แท็กซี่นี่ล้านโลจริงแต่ก็ อ่าหรือเครื่องทำเครื่องก็ไม่รู้กี่รอบแล้วนะนะครับ พอเวลาออกมาจำหน่ายก็ อ่ามันก็เครื่องมันก็ช้ำหมดแล้วนะครับ บอบช้ำนี่สูบอื่นนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่มีสูบนี้กับสูบนี้นะเป็นร่องเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวพิจารณาดูครับว่าเพราะว่า คันนี้ เอ่อ มันซ่อมหลายอย่างนะครับช่วงล่างด้วยนะครับ แหลกพวงมาลัยก็เสียด้วยนะครับ เอ่อ พวก หัวเพลา ลูกปืนล้อนะครับหลายอย่างนะครับซึ่งมันใช้เงินก้อนหนามากเลยนะครับ ผมว่าต้องมีครึ่งแสนนะ <laughs> นะฮะรถคันนี้นะครับ เอ่อถ้าเรา จะทำทีเดียวเราสะสมมาเยอะๆมันก็จะใช้เงินก้อนนี่ครับประมาณนี้นะแต่ถ้า เราดูแลบ่อยๆซ่อมประจำประจำเนี่ย เป็นอะไรแล้วก็ซ่อมมันก็จะเสียน้อยๆแต่เราเสียหลายครั้งก็จริงพอเราเสียไปเสร็จ เราใช้งานเราใช้ชีวิตประจำวันมันก็ลืมไปแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามาอย่างเงี้ย เรามาซ่อมแบบเนี้ยคือคือเจ้าของรถมีเงินก็จริงนะครับแต่เวลามาซ่อมนี่โอ้โหแบบ ห้าหมื่นหกหมื่นอย่างงี้นะครับ กะแบบทีเดียว สบายกระเป๋าไว้เลยนะฮะ อย่างผมทำเครื่องเนี่ยก็จะพยายาม ผมว่าทำไม่แพงหรอกครับ แต่พยายามทำให้มันถูกจุดแล้วก็ ให้มันคุ้ม กับเจ้าของในระยะยาวนะครับ ผมก็จะชั่งน้ำหนักโดยรวมแล้วว่าเออมันควรจะ เปลี่ยนอะไรหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ยกชุดเนี่ยมันก็จะได้ชุดเกียร์มาด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะแพงนะครับ เพราะว่ามันเป็นห้าเกียร์มั้ง ห้าเกียร์เนี่ยเครื่องเกียร์นี่แพงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูอีกทีนึง ถ้าสมมติเราทำตัวนี้ไป แล้วอนาคตไอ้นั่นเสีย มันก็หลายหมื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นห้าเกียร์ลูกหนึ่งหลายหมื่นนะครับ ถ้าซ่อมก็หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ เวลาซ่อมก็หลายหมื่นเหมือนกัน แต่ก็เรื่องของอนาคตนะครับ เพราะว่าอย่างเครื่องเอาติดคันนู้นนะครับ เครื่องเอาติดตัวนู้นน่ะ ลูกค้าสั่งยกทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลย เพราะว่า วันข้างหน้ามันอาจจะเสียเขาไม่อยากจะมาทำซ้ำอีกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเครื่องเกียร์ไป แต่เอาติดเนี่ยเครื่องมันไม่แพงนะครับ เอาติดเครื่องไม่แพง เครื่องเกียร์สามหมื่นกว่าบาทนะครับ สามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ด อย่างตัวนี้สี่หมื่นกว่านะครับ เกือบห้าหมื่นเลยนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ แต่ถ้าเป็นห้าเกียร์แพงกว่านี้นะครับ ที่ ที่ผมเช็คราคาเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทนี่ เป็นสี่เกียร์นะ เป็นผู้นำนะครับ ส่วนถ้าเป็นห้าเกียร์ เอ ซี วี สี่สิบ อะไรพวกเนี้ย อ่ามันจะแพงนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะ เบื้องต้น เดี๋ยว อีกคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะถอด ท่อนล่างมาให้ดูนะครับ ท่อนล่างมาให้ดูว่า เออ มันมีความเสียหายอะไรไหม ชุด balance เพลา balance มีความเสียหายไหมนะครับ ขอบคุณมากแล้วสำหรับการรับชมนะ ยาวหน่อยครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ